สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาล้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะแต่งตัวแล้วนะ วันนี้ก็มาล้างหน้าให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือใบหน้าแท้จริงเลย อันนี้เป็นรอยสิว แล้วก็อันนี้เป็นรอยยุงกัดนะคะ ในสองอันนี้ยุงกัดนะคะ แล้วก็มีรอยสิวนิดหน่อยนี่ แล้วก็นี่ก็ยุงยุงนะคะ ที่นี่ยุงเยอะมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เลยล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำความสะอาดกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการน้ำตบนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตบ เราก็ลงตบไปที่มือเลยนะคะ แล้วก็ลูบๆนะคะ แล้วก็มาตบนะคะ ตบที่หน้าของเรานะคะ อืมนะคะ อือฮึ มันจะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสมากเลยนะคะ นี่คือรูทีนในการทำความสะอาดของพี่นะ บางครั้งพี่ก็ทำแบบนี้นะ นี่พี่ทำแบบนี้พี่ง่ายกว่า พี่จะชอบแบบนี้มากกว่านะคะ คือจริงๆมันเป็นน้ำตบที่ตบกับมือแล้วก็มาลูบๆกับมือใช่ไหม แต่พี่ไม่ชอบ พี่ชอบทำแบบนี้มากกว่าค่ะ พี่ชอบใช้มือในการเกลี่ยใบหน้านะคะ อือฮึ นี่ แล้วก็ขอ จบจากน้ำตบเราก็มา ใช้ ตัว vit C ตัวนี้นะคะ เป็นตัวบำรุงนะคะ บำรุงตัวช่วย vit C ตัวนี้นะคะ เป็น vit C นะคะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็น vit C แล้วก็แตะแบบนี้เลยค่ะ แตะไปเลยนะคะ เห็นไหม มันจะเป็นน้ำน้ำ ดีมาก นี่นะคะ ใช้ดีนะคะ ตัวนี้เห็นผลเลยว่า ผิวหน้ากระจ่างใสตอนที่เราทาเลยนะคะ เห็นไหม เห็นไหมว่ามันเป็นแววแบบนี้เลยนะคะ นี่โดนกระทบกระแสง ใสขึ้นมาทันตาเลยค่ะ สองตัวนี้นะคะ สองตัวนี้นะคะ เป็นกระปุกที่ใช้ได้คุ้มมากๆเลยนะคะ สองตัวนี้นะคะ มันจะคุ้มมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงนะคะ จะทำยังไงดีล่ะ ทำไม่ได้ ถ่ายรูปไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมา screenshot เอา นี่นะคะ สองตัวนี้ใช้ตัวนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ แล้วพี่ก็จะตามด้วยตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นคอลลาเจน คือ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่จะ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเป็นคอลลาเจน pure จาก เกาหลีค่ะ คอลลาเจน pure pure จากเกาหลีนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นน้ำๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แปะลงไปเลยค่ะ ตรงใบหน้าเห็นไหมคะ เป็นน้ำใสเลยนะคะ นี่คือคอลลาเจน pure ไม่มีไฮยานะคะ อือฮึ ทาแบบนี้ค่ะหน้ามันจะใสขึ้นนะคะนี่คือกระปุกแรกที่เราใช้นะ เราพกมาด้วยเดินทางไปไหนมาไหนเราก็พกไปด้วยนะคะไปฟลอริดา อยู่เท็กซัส หรือว่ามาเที่ยวต่างประเทศเราก็พกมาด้วยนะคะเพื่อนๆทาคอ ทาหน้าเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าหน้ามันใสขึ้น คือผิวหน้าน่ะกระทบกับแสงไฟอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหน้าใสไบรท์ขึ้นนะคะแล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งพี่ก็ทาเช้าเย็นพี่ไม่แคร์นะพี่ทาเช้าเย็นเลยพวกนี้แล้วมันจะทำให้ใบหน้าของเราดีขึ้นนะคะเป็นส่วนผสมที่มาจากเกาหลีนะคะตัวนี้เป็นเกาหลีนะคะเห็นไหมเกาหลีเลยนะคะทั้งสองตัวนะมันช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนทำให้ใบหน้าของเราเนียนมากขึ้นนะคะ ก็ใช้เช้าเย็นก่อนนอนทามือทาแขน มันจะทำให้หน้าเราเรียบเนียนนะคะนี่คือตัวบำรุงที่พี่ใช้อยู่นะคะ แล้วก็มีอีกสองตัวนะคะ มีสองตัวนี้นะคะเป็นของ Diamond นะคะ Diamond ก็จะมีตัวที่ ทาก่อนนอนเดี๋ยวเรายังมีอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับทาก่อนนอนที่ Bio Face นะคะของ Princess นะคะ Bio Face ของ Princess นะคะตัวนี้ก็ทาเช้าเย็นนะคะ อ่าไม่ค่ะตัวนี้สีขาวเนี่ยจะทาก่อนนอนห้ามทาเช้านะคะตัวนี้จะเป็นตัวในช่วย บำรุงใบหน้าให้ชุ่มฉ่ำ นี่เลยนะคะห้าจุดแบบนี้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ทาไปเลยนะคะ ใช้เยอะยิ่งดีค่ะ คือมันจะเปลืองนิดนึงนะคะแต่ยิ่งใช้เยอะยิ่งดี นะคะ เพราะมันเป็นตัวบำรุงหน้านี่ไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะเพียงแต่ว่าดูเหมือนถูแรงแต่มันไม่ได้เจ็บนะ ไม่ได้แรงมากนะคะใบหน้าเรารับได้แล้วก็มันเหมือนเป็นการนวดหน้าไปในตัวด้วยนะคะเพื่อนๆช่วยให้ เลือดเนี่ยไหลเวียนพอหมดจากตัวนี้แล้วนะคะเป็นตัวกลางคืนใช่ไหมเราก็ใช้ตัวนี้นะคะเป็นตัว โอ้ยเดี๋ยว มันไม่ออกค่ะ ต้องใช้ กระดาษ นี่นะคะตัวนี้เป็นตัว Princess นะคะช่วยทำให้หน้าขาวใสลดฝ้าลดผิวหน้ากับจุดด่างดำนะคะทำให้ผิวหน้าเรียบนะคะทาเช้าและก่อนนอนนะคะเป็นคล้ายๆครีมกันแดดนะคะเป็นคล้ายๆครีมกันแดดแต่ว่าไม่ใช่นะมันก็เป็นเหมือนครีมกันแดดแต่เป็นครีมโสมนะคะเป็นตัวนี้เลยนะคะเป็นครีมโสม นี่นะคะ เป็นครีมโสมที่ช่วยให้ผิวเรียบแล้วก็นวลระไมขึ้นนะคะ น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสเดี๋ยวดูเลยนะคะ เรียบเนียน นี่ค่ะ เห็นไหมเห็นเลยว่าผิวหน้ามันกลืน เรียบเนียนแล้วก็ผิวสว่างนะคะ คือเขาบอกให้ทาเช้านอนนะคะ คือสำหรับตัวนี้นะคะ กลิ่นก็หอมนะคะ ไม่มีการผสมน้ำหอมนะ มันก็เป็นหอมหอมคล้ายๆไพลนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ทาเช้าเย็นนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองตัวนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การบำรุงผิวหน้ารูทีนในการบำรุงผิวหน้านะคะ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการดูว่าใบหน้าของเราเป็นไงบ้าง นี่นะคะ เป็นผิวหน้าที่ใสจริงๆค่ะ ผิวหน้าใส ผิวหน้าจริงนะคะ ยังไงก็ใช้แบบนี้ค่ะ เช้าเย็นนะคะ ทุกวันจะทำให้ผิวหน้าของเราดีขึ้นนะคะ อย่างพวกรอยสิวเนี่ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ อันนี้อาจจะมาแพ้น้ำ เพราะว่าเราเดินทางมาต่างประเทศ ทำให้มีการแพ้น้ำ แล้วก็อย่างนี้คือเป็นรอยยุงกัดนะคะ เรามาต่างประเทศเราก็เจอยุงกัดบ้างอะไรบ้างนะคะ มันก็เลยทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ต้องทำได้แค่นี้นะคะ นี่ก็คือเสร็จเรียบแล้วรูทีนในการ สกินแคร์ของเราเช้าเย็นนะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าเราก็ทาครีมชาลอต ตัวนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมแบบวานิลานะคะ นี่ค่ะ เป็นครีมคล้ายๆไอศครีมวานิลาเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวหน้าและในเรื่องของ เอ่อกันแดดป้องกันแดดนะคะ ห้าสิบ บวกบวกบวกเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้ ห้าสิบ บวกบวกบวกนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ไม่น่าจะเห็นนะ มันไม่โฟกัสนะคะ ตัวนี้เป็น ห้าสิบ บวกบวกบวกค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่บำรุงผิวนะ ตัวแบบนี้นะคะ เป็นตัวบำรุงรองพื้นเจ้าสาว เป็นตัวช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหน้าใสกระจ่างนะคะ แล้วก็เป็นรองพื้นทาให้เนื้อเข้มข้นนะคะ ปกปิดจุดด่างดำนะคะ ผิวหน้าใสนะคะ เนื้อบางเบาติดทนนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้การันตีว่าจะไม่ติดแมสด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นครีมบำรุงของเรานะคะ วันนี้เราก็ขออนุญาตนะคะ ไปเข้านอนแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะถึงเวลานอนแล้ว ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ชอบยังไงก็กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย